5 ความจริงในชีวิตที่อยากให้คุณได้ฟัง 1 ค่ะ ความคิดคือตัวกำหนดความสุขความทุกข์ในชีวิตของเรา เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ มันจะเป็นยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับมุมมองความคิดของเราเอง อยู่ที่การตีความ อยู่ที่การให้ความหมายกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือพูดง่ายๆว่าจะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่เราเลือกจะมอง เหตุการณ์อาจจะไม่เปลี่ยนไปนะคะ แต่สิ่งที่จะตกกระทบถึงจิตใจเราจะเปลี่ยนแปลง หากรู้จักมองหาเราจะมองเห็นในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในทุกๆเหตุการณ์ค่ะ 2 ค่ะ ความสำเร็จของคนเราเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกัน นิยามของมัน รูปแบบของมัน หรือแม้กระทั่งความหมายของมัน ถามคน 10 คนได้คำตอบ 10 แบบ ถามคน100 คนก็ได้คำตอบ100 แบบค่ะ บางคนบอกว่าความสำเร็จเนี่ยคือการเรียนจบสูงๆ บางคนอาจจะบอกว่าความสำเร็จคือการมีเงินหลักล้าน บางคนบอกว่าการมีบ้านหลังใหญ่ บางคนอาจจะบอกว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่เป็นชื่อเสียงเกียรติยศ การได้รับการยอมรับจากสังคม เห็นไหมคะว่าหน้าตาของความสำเร็จเนี่ยมันหลากหลายมากๆ ฉะนั้นค่ะจงสำเร็จด้วยนิยามของตัวเอง เดินบนเส้นทางของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรือแข่งขันกับใครค่ะ 3. ชีวิตคือสิ่งที่ไม่แน่นอนและเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆเสี้ยววินาที การยอมรับและการปรับตัวค่ะ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิต เพราะเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่การกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือคาดการณ์อนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่เป็นการทำทุกอย่างในปัจจุบันให้ดี และมีความสุขกับมันให้ได้ค่ะ 4. เวลาเป็นสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกัน เรามีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมงทุกคนค่ะ แต่ต่างกันที่การใช้สอย และจำไว้เลยว่าเราใช้เวลาไปกับอะไร ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนั้น เราเห็นคุณค่าของเวลามากเท่าไหร่ เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่ามากเท่านั้นค่ะ เตือนตัวเองอยู่เสมอนะคะว่าเวลาเนี่ยมีค่าและมีจำกัด และมันก็ผ่านไปเรื่อยๆแบบไม่มีวันหยุดเลยค่ะ หากวันนี้เนี่ยเราปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่ไม่ใช้มันให้คุ้มค่า เท่ากับว่าเราได้ทิ้งขว้างสิ่งที่มีค่าเนี่ยให้สลายไปวันๆ 5 ค่ะ เราใส่อะไรเข้าไปในชีวิต ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนั้น เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ You are what you eat คุณกินอะไรเข้าไป คุณก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าเรากินสิ่งที่ดีค่ะ สุขภาพร่างกายของเราก็จะดี เราให้อาหารสมองที่ดี ความคิดของเราก็จะดี เราให้อาหารจิตใจที่ดีเนี่ย ความสุขในชีวิตของเราก็จะดีตามไปด้วย สิ่งต่างๆในชีวิตค่ะ ทั้งความคิดจิตใจและความเป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็ล้วนเป็นผลที่เราใส่มันเข้ามาในชีวิตในอดีต และต่อจากนี้ไปค่ะ เราเลือกได้ว่าเราจะใส่อะไรเข้ามาเป็นส่วนผสมในชีวิตของเราบ้าง อยากเป็นแบบไหน อยากคิดอะไร อยากทำอะไร ก็ใส่มันเข้าไปเลยค่ะ เพราะนี่คือชีวิตของเรา เราเลือกได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ